แต่ถึงกระนั้นเธอก็ขออภัยชาวฟิลิปปินส์และแรงงานต่างด้าว โดยเฉพาะการขออภัยชาวญี่ปุ่น นี่ฮะ เอาเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมา อาจจะจะเทียบพิกัดความรุนแรงแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะของเรา ค่ะ
เทียบพิกัดความรุนแรง เออ ก็เห็นกันก็แล้วกัน ที่เมืองไทย ซาไปเล็กน้อยแจ็คแปปโฮ
ค่ะ ค่ะ
ที่ขึ้นไปเต้นบนหลังคารถ ด้านหน้าร้านลอสั้นที่เป็นร้านสะดวกซื้อซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของญี่ปุ่น ด้านหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิ อ่าตอนนี้ยังถามกันอยู่แล้วว่ากลับมาหรือยัง ผมจะแจ้งท่านผู้ชมว่ามันมีประเด็นนักแสดงตลกหญิงชาวฟิลิปปินส์ คิเรเซลิส เธอถูกวิจารณ์อย่างหนักหลังจากเธอโพสต์ภาพถ่ายพรีเวดดิ้งในญี่ปุ่น ซึ่งกำลังกลายเป็นไวรัลเพราะ หนึ่งในนั้นเธอปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนตู้ขายของอัตโนมัติท่านผู้ชมฮะ
เนี่ยค่ะ
อ่าเหตุการณ์ที่จริงเนี่ยเกิดขึ้นก่อนด้วย เมื่อที่ห้าพฤศจิกายนเนี่ยน้องไบรท์
เธอโพสต์ภาพนี้ค่ะเป็นภาพก่อนงานแต่งกับคู่หมั่นของเธอนะคะเนี่ยค่ะก็คือถ่ายกันที่กรุงโตเกียวถ่ายโดยช่างภาพมืออาชีพภาพหนึ่งภาพนี้เนี่ยปัจจุบันโดนลบไปแล้วอันนี้ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
มันเป็นตู้ขายของอัตโนมัติอยู่ริมถนน
แล้วเธอขึ้นไปนั่งอยู่บนตู้ค่ะ
ซึ่งในนั้นมันมีสินค้าหลากหลายรวมถึงอาหารเครื่องดื่ม ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ไม่พอใจเธอมากทีเดียว
บอกว่านี่มันเป็นการแสดงความไม่เคารพต่อวัฒนธรรมญี่ปุ่น
ไม่เคารพวัฒนธรรมญี่ปุ่น ชาวฟิลิปปินส์ที่ทำงานในญี่ปุ่นคนหนึ่งคงจะคล้ายๆกับคนไทยเนี่ยที่เกิดประเด็นแจ็คแปปโฮบอกยังไง
ค่ะก็แสดงความเห็นบอกมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณเป็นศิลปินคุณรวยแล้วคุณจะมีสิทธิ์ที่จะไม่เคารพสถานที่ที่คุณไปนะคุณแค่ถูกมองการเคารพวัฒนธรรมและคนญี่ปุ่นเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของที่นี่
และระบุว่า
นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนญี่ปุ่นหลายคนเขาถึงรู้สึกไม่สบายใจกับพวกไกจิน
ซึ่งแปลว่าชาวต่างชาติสำหรับคนญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็ระบุว่าพวกเราที่เงียบๆทำงานที่นี่หมายถึงคนที่ฟิลิปปินส์ได้ดีที่ญี่ปุ่น กลับต้องมาเจอพฤติกรรมแบบนี้
คุณเป็นคนเอาเรื่องแบบนี้มาที่ญี่ปุ่นคุณน่าอายจริงๆ
อ่าฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งบอกยังไง
บอกอาศัยและทำงานอยู่ในญี่ปุ่นมาหลายปีค่ะบอกปัญหาหลายอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกต่อต้านชาวต่างชาติเนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงได้
อืม
ถ้าทุกคนเคารพกฎวัฒนธรรมและค่านิยมของญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็บอกว่าเมื่อเราแสดงวินัยความอ่อนน้อมถ่อมตนและความกตัญญูไม่เพียงแต่เราจะได้รับความเคารพแต่เรายังจะได้รับความชื่นชมด้วยบอกมาเนี่ยก็พยายามจะมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเป็นตัวแทนที่มีเกียรติของประเทศเรากันดีกว่า
หมายถึงการเรียกร้อง
ค่ะ
ให้มาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเป็นแขกผู้มีเกียรติ ของชาวญี่ปุ่นกันดีกว่าไหม ในเวลาต่อมา นักแสดงตลกหญิงชาวฟิลิปปินส์คนนี้คือคิเลได้ชี้แจงว่าเธอกับคู่หมั้นคือสเตฟานเอสโทเปีย
ได้รับอนุญาตจากทางการให้ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งที่ญี่ปุ่นได้ค่ะดังนั้นการถ่ายภาพของเธอไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แต่ถึงกระนั้นเธอก็ขออภัยชาวฟิลิปปินส์และแรงงานต่างด้าว โดยเฉพาะการขออภัยชาวญี่ปุ่น นี่ฮะ เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมา อาจจะเทียบพิกัดความรุนแรงแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะของเรา ค่ะ
เทียบพิกัดความรุนแรง เออ ก็เห็นกันก็แล้วกัน อ่ะ